อายุกับช่องคุณเก้งครับ
ผู้ชายไม่รู้เลยว่าผู้ชายอ่ะกำลังอยู่ในรายการของกู
กำลังโดนถ่ายอยู่
ซึ่งอีดอกวันนี้โดนพี
ซึ่งขอ
พี พี เอ ได้เลย
มันเป็นตุ๊ดเป็นกระเทยต้องมาอยู่ใน part ของตลก
ซึ่งพอเราโตมาเราก็
อืม
ตลก
ตลกใช่สองคนใครแรดกว่ากัน
อีโยล่าสุด
มึงมึงมึงขอฉี่ใส่หน่อยได้ไหมผู้ชายถามนี่
ใช่
แต่อัน
ใส่ใส่ที่ไหนบอกบอกได้ไหม
ใส่ใส่ที่ตัว
เป็นกูกูใส่หน้ามึงแน่นอนไอ้สัตว์
เยี่ยวใส่หน้ากูเหรอหรือว่ากูเยี่ยวใส่หน้ามึง
แน่นอนไอ้สัตว์โยมึงโดนแน่นอนมันชนเหรอ
มันเลยเดี๋ยวมันจะไปโดนปุ่มปุ่มกดน้ำเอา
อ๋ออ๋อ โอ้โห
แสดงแสดงว่า
ไอ้สัตว์เอ้ย
แล้วทำไมไม่ติดสูงหน่อยวะ
โอ้ ยโย
นางตบหน้าเราปั๊บ
แรงปะ
ตบหน้าหัน yes daddy
ไอ้เหี้ยนึกว่าจะโกรธนึกว่าจะโกรธ
แล้ว
วันนี้นะครับเราอยู่กับแขกรับเชิญที่คอมเมนต์กันมาเยอะมาก
ใช่
คอมเมนต์ตั้งแต่เทปที่หนึ่งห้าวเก้งว่าให้เชิญมา
จริงจริง
บวกบวก
มึงเชื่อหน่อยมึงเชื่อหน่อยมึงเชื่อหน่อย
ฉีดฉีดไปเยอะเหมือนกัน
จริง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 
อายุกับช่องคุณเก้งครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เนี่ยเธอนี่โอเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่อาเทโออายุเท่าไหร่แล้วนะ
สามสิบเอ็ด
ให้ทายเอา
สามสิบ
เอาเอาใหม่ไหม
แล้วนะ
สามเอ็ดสามสิบ สามสิบ
สามสิบค่ะ
สามสิบแล้วค่ะ
สามสิบ
เริ่มทำช่องจากไหนฮะ
ก็คือจากโอเองก็คือเนี่ยอกหักมาใช่ไหมคะแล้วก็แบบว่าช่วงนั้นน่ะเหงามากไม่มีอะไรทำก็เลยโทรหาเพื่อนสาวคือเชียร์เป็นเพื่อนสนิทของนี่ก็เลยบอกว่าเออเนี่ยมึงเราทำช่องกันไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วคอนเซปต์ก็คือเดี๋ยวกูจะไปเดทกับผู้ชายคนนึงคือวันนั้นน่ะจะไปเดทกับผู้ชาย
คือนัดเดทไว้อยู่แล้ว
จริงๆอยู่แล้วคือจะไปเดทอยู่แล้ว
ไอ้นี้อ่ะ
ย้อนไปนิดนึงก็คือว่าเราได้เจอกันแล้วเราก็มานั่งคุยกันว่า
อ่ะ
เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าเราจะทำช่องเนี่ย ตอนนั้นเราก็ดู condition ของ YouTube เนาะว่า YouTube มันอยากได้อะไรบ้าง ซึ่งมันจะต้องเหมือนแบบทำคลิปยาว สิบ นาทีขึ้นไปหรือ something อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ซึ่งพวกเราอ่ะมีความรู้สึกว่าไอ้เหี้ยการทำคลิป สิบ นาทีมันเป็นเรื่องยากสัสๆอ่ะ กูจะ
เออ
อ่า
มีเรื่องเหี้ยอะไรมาคุยเยอะแยะวะ เออ ถ้างั้นคอนเทนต์แรกที่เราจะเปิดอ่ะควรจะเป็นเรื่องของความรักของเธอไหมล่ะ เพราะว่าความรักของเธอตอนนี้มัน
อ่าฮะ
มันขมขื่นสุดๆอะไรอย่างเงี้ย
เอาไป
จริง
เออตอนนั้นไม่
ข่มขืน
เหรอ
ตอนนั้นมันยังไม่มีตอนนั้นไม่มีผัวคือเพิ่งเลิกเลยแล้วพอเพิ่งเลิกเสร็จเออ
ใช่แล้วชีเฮิร์ตมาก
hurt มากอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าเอางี้ไหมมึงเดี๋ยวแบบกูหาผู้ชายใน ไอ จี ถ่ายแล้วก็เลือกมาหนึ่งคนมาเป็นเหยื่อในการถ่ายคลิปของเราโดยที่ไม่ให้เขารู้ตัวเอออะไรอย่างเงี้ย
แล้วใครแล้วใครถ่ายเราถ่ายเอง
ถ่ายกันเองก็ได้ค่ะแล้วก็
ได้กันเองแล้วเสร็จแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เลยเลือกอีดอกคนนี้ก็ไม่ว่างคนนี้ก็ไม่ได้คนนี้ก็สุดท้ายมาได้อีคนอ่ะคนนี้แหละ
เราจิ้มมั่วหรือว่าเรา
เขาทักมาพอดี
อ
เออไปกินข้าวกันไหม
๋อดีเอ็ม
ก็เลยอ่ะไปแล้วก็เลยอีเธอเอางี้นะกล้องคนละตัวเดี๋ยวกูไปเดทกับเขาแล้วมึงเดินตาตามแอบถ่ายเหมือนแบบในรายการฝรั่งเลย
ผู้ชายไม่รู้เลยว่าผู้ชายอ่ะกำลังอยู่ในรายการของกู
กำลังโดนถ่ายอยู่
ซึ่งอีดอกวันนี้โดน
ซึ่งขอ
พีพี พี เอ ได้เลย
ขอร้องนะคะอย่าอย่าไปขุดหาว่าเขาคือใครหรืออะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่ามันจะเรื่องใหญ่
ใช่เออเพราะว่ามันผ่านมาแล้ว
คลิปแรกมีกี่วิว
ห้าร้อยป่ะ
พวกเราตั้งเป้าไว้ว่าสี่ร้อยวิว
ใช่ตอนนั้นตั้งเป้าไว้สี่ร้อยวิวจริงๆพอถึงสี่ร้อยอีดอกดีใจมาก
แต่มันก็ประมาณสองพันเออมันก็ประมาณ สองพัน วิวอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวแล้ว
เหรอ
แล้วแล้วที่ไปกินข้าวกับเขามาเราได้ได้ดอยกันต่อไหมหรือว่าหรือว่าก็ จบเลย ถ่ายเสร็จก็จบเลย
บ้า อันนี้มันก็นิดนึง
ความลับเห
ความ
แต่หน้าดี
รอ
ลับอันนี้ก็นิดนึงไม่ได้อะไรกันแล้วก็ค่อยนัดกันอีกรอบนึง
ไม่ไม่
แต่แต่ผู้ชายเขา
เอ๊ะอ้าวมึงไม่รู้เหรอ
อ้าวทำไมอ้าวทำไมช็อตทำไมช็อตกันเองวะ
อ๋อ
ตอนนี้คลิปของเราอ่ะมันเป็นเกี่ยวกับประมาณไหน
ทั่วไปทุกอย่างเลยวาไรตี้สุดๆค่ะตอนนี้ การที่เราจะทำช่องสักช่องหนึ่งอ่ะแบบเรา มันเป็นช่องของตัวเราเองอะเนาะเราอยากจะทำอะไรเราควรจะได้ทำในสิ่งนั้นแบบมันมากกว่าแค่จะมาเล่าเรื่องไลฟ์สไตล์ของเราแต่มันอาจจะมีสิ่งที่เราชอบเช่นแบบเราชอบเล่นเกมแล้วก็ลงเรื่องเกมบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่า core idea หลักๆของเราอ่ะก็คือการตามหารักแท้คือถ้าเกิดว่าแฟนคลับทุก
เออ
อ๋อ
คนอ่ะก็จะรู้กันว่าการตามหารักแท้ก็อีดอกทำช่องมาสี่ปียังไม่ไม่มีผัวเลยอ่ะ
ไม่ผัวเลยหรือเลิกทำไหมทำไม
คือแล้วตามหาตั้งแต่ อี พี แรกจน อี พี หกสิบกว่ากูยังไม่มี
เพราะว่า เพราะว่าถ้าเจอรักแท้แล้วก็คือปิดช่องแล้วนะ เพราะว่าถือว่า
ทันที
success
ใช
ใช่ใช่
แล้ว
่
ใช่
เราทั้งสองคนโตมาเนี่ยคือรู้เลยป่ะว่าว่าเป็นเก้งมาตั้งแต่เด็ก เคยถึงขั้นแบบเป็นตุ๊ดมาก่อนแล้วค่อยกลับมาเป็นเก้งไหม
เคย
จริงๆเคยเนาะ
เคย
เออจริงก็เคยเหมือนกัน
เคยแบบอยากแต่งหญิงมาก่อน
แต่งแล้ว
แต่งแล้วผมยาวเฮ้ย
ยาคุมแล้วกินยาคุมนู่นนั่นนี่ใส่วิกไปเดินสยามแล้ว
อย่าคุมแล้ว
แต่พบว่า
อืมไม่รอด
ขายไม่ออก
แล้วก็อีอีตอนป หกเนี่ยอีครูประจำชั้นเนี่ยก็คือสารแหน่ไปบอกที่บ้านว่าแบบเออเนี่ยลูกคุณอ่ะมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนนะอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็แบบ
เบี่ยงเบนเบี่ยงเบนแล้วเหรอ
เบี่ยงเบนเหมือนนิปเปอร์
เบี่ยงเบนอีกแล้วแต่ว่าชีจะคอยมาบอกตอนประมาณมสามคือเรารู้แล้วแหละว่าชีรู้
อืม
แล้วชีก็มาบอกว่าเออแบบพยายามแบบอย่าสาวมากเพราะว่าอนาคตอะเดี๋ยวมันจะหางานยากสาวๆเงี้ยเดี๋ยวถ้าอยากทำงานหน้ากล้องเดี๋ยวก็ไปเป็นตลกไปเป็นนู่นนั่น
อ่าอ่า
อ่า
นี่อะไร feel
อ่าอ่าอ่า
ใช่แบบ
นี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
โคตร format สมัยก่อนเลย
เออขายตลก
แต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ภาพนี้ถูกล้างไปแล้วเอาจริง
คน คนเป็นตุ๊ดเป็นกระเทยต้องมาอยู่ใน part ของตลก
ซึ่งพอเราโตมาเราก็
ๆอืม
ตลก
ตลกใช่
ก็ถูกก็ถูกอย่างที่
ก็
ก็ดูของแม่
สังคมบอก
ก็ถูกด้วยเราก็ตลกไง
กูก็เดินตามทางที่สังคมปูไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณสังคมทุกคนมากนะคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ที่ที่ปูทางให้เรา
ก็ก็ตลกจริง
ใช่
ที่กำหนดให้เราต้องเดินทางนี้
ใช่
แล้วกูก็เดินตามทางที่พวกมึงปูเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม
จีก็คือไปบอกอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็คือแบบ ช็อก
ชอบแต่จริงๆแม่น่าจะรู้แล้วว่าวะ
ช็อกใช่แต่ก็คือนึกใจว่าอีดอกแม่ไม่รู้ได้ไงวะ
เฮีย
คือ
เออ
ปห้านี่คืออายุเท่าไหร่วะสิบสอง
คือกูสาวมากแล้ว แล้วกินยาคุมตั้งแต่ปสี่โอ้เพราะว่าเพื่อนสาวบอกว่ามึงกินสี่ผิวจะดีนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อสี่เลยเหรอ
แต่นี่ก็ถือว่า
ใช
โต่มายังสูงยังอะไรได้อยู่ยังแบบยังยังพัฒนาแบบแบบผู้ชายได้อยู่
แต่กระดูกพรุนไปหมดแล้วนะแต่กระดูกแต่กระดูกแต่กระดูกพรุน
อีดอกโดนเตะขาหักเลยนะ
กระดูกพรุนไปหมดแล้วไอ้สัส
ใน part ของเธอก็จะแบบว่าจริงๆก็เกือบแล้วล่ะช่วงประมาณปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแบบเริ่มเริ่มไว้ผมยาวประมาณนึงแล้วแต่ว่าที่บ้านด้วยความที่แม่พ่อแม่ดุมากในเรื่องของแบบการเป็นเกย์การเป็น แอล จี บี ที อะไรคือเขาอะก็คอยคอยด่าเราตลอดแหละว่าพฤติกรรมเราบางอย่างมันดูเป็นกระเทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาอะเชื่อว่าเราอะยัง
จะกลับมาได้
สามารถมีเมียได้เพราะว่าเราอะอยู่ในกลุ่มที่ผู้หญิงนั่งล้อมมันสิบคน แล้ว
อีดอก
เนี่ยต้องมีแฟนเราสักคน
อีดอก
ใช่แล้วประเด็นก็คือ เวลาแม่พ่อแม่มาโรงเรียนอ่ะเขาก็จะเหมือนแบบว่ามานั่งสมมตินั่งอยู่ในโรงอาหารเราก็นั่งกับเพื่อนสิบคนอ่ะเราก็เป็นผู้ชายคนเดียวใช่ปะเขาจะอุ๊ย
อืม
ดูลูกฉันสิ
ฮอตมาก
ดาวล้อมเรือนอะไร
สาวสาวลุมล้อม
ฮอตมาก
แล้วเวลาเราจะอายมากเวลาที่กลับไปบ้านเลยอะแล้วเขาก็จะไปเล่าให้ข้างบ้านฟังว่าเนี่ยอยู่โรงเรียนอาเธอร์นะโอ้โหผู้
โอ้ย
หญิงนั่งเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คาดหวังสูงมากใน part นี้ก็เลยเหมือนแบบว่า เราก็เลย
แต่เหมือนเขารู้อยู่แล้ว
ก็ก็คงรู้อยู่แล้วจนวันหนึ่งที่มันมีเหตุการณ์ให้ให้บอกอะแบบ
คือเหตุการณ์อะไรฮะ
อ่าปีหนึ่งปีหนึ่งก็มีแฟนค่ะ
อืม
มีแฟนอันนี้คือแอบมีนะแฟนอ่ะเป็นผู้ใหญ่แล้วแฟนเป็นสจ๊วตตอนนั้นแล้วแฟนอายุสามสิบกว่าแล้วแฟนก็บินไปปารีสเว้ยแฟนก็บินกลับมาแล้วแฟนก็แบบซื้อกางเกงในสีรุ้งให้ตัวหนึ่ง Calvin Klein เออเสร็จปุ๊บบ้านเราอ่ะเราใส่เจเพสเราใส่อะไรเรียกว่าเออ feel นั้นอ่ะก็แบบว่ามันก็เป็นกางเกงในธรรมดาทั่วไปที่พ่อแม่ซื้อให้เสร็จปุ๊บเสือกมีกางเกงในสีรุ้งให้แม่ซักแม่หยิบขึ้นมาแล้วแม่ก็แบบแม่ก็เธอ
เออเออเออ
อันนี้กางเกงในใครอ่ะก่อนหน้านั้นคือเขาได้เจอพี่คนนี้แล้วเออแล้วทีเนี้
อืม
อือหือ
ยเราก็เลยเหมือนแบบว่าเออก็พี่คนนั้นน่ะเขาซื้อให้ครับ แล้วแม่ก็
อย่างนี้เลยเหรอ
คือ เรื่องมัน connect
ไม่แล้วแม่ชีไม่ใช่ฉันก็เคยเจอแม่ชีคือแม่ชีอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเป็น drama queen แล้วชอบแบบว่า
ใช่ เป็นดราม่าเป็น drama woman สุดๆ
over acting แบบ
ละครเวทีเหรอ
เออ
รัชดาลัยหนึ่ง
แล้วแม่เธอ เธออย่าบอกนะว่า
อย่างนี้เลยเหรอ
อีดอกพล็อตในหนังเลย
อย่างนี้ จริงเหรอ
ไอ้
พล็อตในหนัง
อย่าบอกนะว่าแล้วส่วนตัวหนูว่าสิ่งที่หนูกลัวมาทั้งชีวิตอ่ะก็คือการที่จะต้องบอกแม่ว่าเป็นตุ๊ดหรือเปล่าว่าเออก็บอกเขาว่า
เหี้ย
เธอเป็นแฟนกับพี่เขาพี่เขาซื้อให้ครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่ก็ อย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นเราก็ร้องห่ม
แล้วเราใส่เกงในอยู่
เราใส่กางเกงในอยู่ เรา
ซีนเฮี้ยมาก
เราอยู่ใน
ซีนเฮี้ยมาก
เราปีหนึ่งแล้วแต่เรายังใส่กางเกงในอยู่บ้านให้พ่อแม่ดูนึกออกไหม เขาก็ร้องห่มร้องไห้ใช่ปะเราก็ร้องไห้เหมือนกันตอนนั้นแล้วเขาก็แบบเธออย่าบอกนะว่าเธอเป็น เธอเป็นเกย์อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเรา
แล้วเราตอบว่าอะไร
อีนี่เหรอหนูไม่ได้เป็นหนูเป็นกระเทย
เรา ก็ยอมรับไปตรงๆว่าเออคนนั้นคือแฟนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ร้องห่มร้องไห้ขึ้นไปนอนร้องไห้บนห้องให้น้องฟังให้พี่ชายฟังอะไรอย่างเงี้ยเขาคงไปบอกพ่อมั้งเราก็เหมือน
อืม
และยังอยู่ในสภาพกางเกงในอยู่
แกงใจอยู่
คือ
แล้วเราก็ลงไปชั้นล่างลงไปหาพ่อก็เปิดประตูเข้าไปเว้ยปรากฏว่าเห็นพ่ออ่ะพ่อก็นอนหันหลังให้ท่าท่าพระปางนอนนะคะที่มัน
เออ
โอ้โห
ท่า
โอ้โหโอเค
นอนหันหลังให้อ่ะแล้วเราเข้าไปแล้วก็ป๋าป๋ารู้เราใช่ไหมพ่อแบบ
งอนพ่องอน
อย่างนี้เลยเหรอ
ป๋ารู้แล้ว
บ้านนี้เป็นละครเวทีกันทั้งบ้าน
ไอ้
สารพัด
เลยเนาะ
เหี้ย
จริง
ร้องผมร้องไห้กันใหญ่อะไรอะฮะแล้วเขาก็ไม่คุยกับเราช่วงหนึ่งอะไรอะเออแล้วเราสุดท้ายยังไงไม่รู้เขาก็เหมือนค่อยๆปรับมั้งพอเขาก็ได้เจอพี่เขาบ่อยขึ้นเขาก็เหมือนแบบว่าเออเขาการเป็นเกย์มันก็ไม่ได้แย่นะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ
อ่าพี่น้องเราอ่ะพี่น้องเรารู้รู้ก่อนปะ
คงจะรู้มั้งเพราะว่าบางทีหนูก็ search เว็บโป๊แล้วมันก็ยังอยู่ใน
มันมันแกล้งปะ
record history
อยู่ใน history
เราใช้คำเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ไม่ยอมล้าง history เหรอ
ใช่
ถึงมสามมีเคยมีแฟนปะ
สุด
มีตั้งแต่ตอนมสอง
ตอนไหน มสองเหรอคนแรกเหรอ
เออ
คนแรก
เป็นความรักปะ
ความรักคนหนึ่ง แล้วก็
ความ
ความ
คน
คนหนึ่ง
เรียนได้ไงว่ามสองเองอะ
เพื่อนอ่ะชวนไปแบบเออมึงแต่งหญิงแมะแต่งแมะอะไรอย่างเงี้ยไปวังหลังกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วสมัยก่อนเขาก็แบบว่าไอยาคุมก็มีแบบกินด้วยแบบฉีดด้วยก็แห่กันไปวังหลังไปฉีดไปฉีดยาคุมเข้าเส้นอีดอกแล้วก็แบบ <laughs> กูก็ไม่รู้ถูกถูกสุขลักษณะไหมก็ไปฉีดตามแล้วก็ใส่วิกใส่อะไรคือตามเขาหมดเลยวิกสมัยก่อนตังได้ไปโรงเรียนวันละหกสิบบาท
เหี้ยเลย อ่า
อีดอกวิกพันห้า
เก็บยังไงวะ
แล้ว วิกพันห้าแล้ววิกผมบางเยี่ยๆเหมือนคนเป็นโรคอ่ะก็ต้องแบบไปต่อผมอีกสองชั้นชั้นละห้าร้อยชั้นละแปดร้อยคือสนนราคาไปสามสี่พัน
อืม
โอ้ก็คือ
จนกว่าจะได้วิกอันหนึ่งมาใส่
จนกว่าจะได้วิกอันหนึ่งใส่วันแรกขายวันแรกปุ๊บอีดอกโคตรน่าเกลียดเลย
ซึ่ง
<laughs> แต่งหญิงวันเดียวขายเลย
ไม่แล้วเพื่อนหนูอะใส่วิกไปอะแล้วเหมือนผู้ชายมากกว่าเดิมอีกนะ
รู้จักเวรู้จักเวนเน็ตไหมคะ
<laughs> คนคนยิ่งดูออกว่าเป็นผู้ชาย
เอฟ โฟร์อ่ะอีดอก
<laughs> ไม่เฉลยเหมือนพี่พิชสมัยก่อนอ้าว
เอา
ผมยาวแต่งหญิง
รออยู่รออยู่
แต่งหญิงเลยอ่ะแล้วแฟนล่ะแฟนคนแรกอยู่มสอง
แฟนคนแรกอ่ะเจอกันตั้งแต่ป หก puppy love สุด
อืม
ยังไม่มีอะไรยังไม่มีอะไร
ๆยังไม่มีอะไรแต่ว่าไอ้ที่มีอะไรอ่ะคืออีกคนนึง
อีกคนหนึ่งที่โรงเรียนเหมือนกัน
เป็นนักกีฬาเป็นแบบ masculine ล่ำๆแต่ว่าเขาแบบเป็น feel ว่าอยากลองเขาเขาแชทมาเลยไม่แต่สมัยก่อนอ่ะนี่ใช้ พี ซี ที ใช่ป่ะคะพอเรามีเบอร์กันมีอะไรกันเสร็จปุ๊บนางก็ส่งเป็น
อ่า
message มาครั้งละสามบาทอ่ะเออติดอยู่ไหนอ่ะติดติดตรงนี้นี้นะอะไรเงี้ยแล้วก็ไปนัดเจอกันที่ห้องน้ำห้องพักครู
อืม
ที่โรงเรียน
ที่โรงเรียนห้องพัก
ห้องน้ำห้องพักครู
เฮียเหรอ
ครูเพราะว่ามันจะเป็นห้องน้ำที่
เข้าไปใน
ที่สะอาด
เงียบมากเราก็เลยได้ไป
ไปลองใช้บริการ
ลองใช้บริการหนึ่งครั้ง
ห้องห้องน้ำอยู่
คือเรียกได้ว่าผิดระเบียบทั้งในเรื่องของห้องน้ำครูและยังเสือกมีเพศสัมพันธ์ในห้องน้ำครูอีก
ใช่ ใช่ ไม่แต่มันก็ไม่ได้ถึงขั้นเพศสัมพันธ์มันเป็น feel เหมือนแบบ
ชุดเล็กชุดเล็ก
ชุดเล็ก
อ๋อเป็นชุดเล็ก
ชุดเล็ก
ชุดเล็กแต่พอกำลังจะ ก้าวข้ามผ่านมาชุดใหญ่มัน อีดอกมันติดติดอ่ะมันแปลกๆแล้วฉันต้องลองหรือยังอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่เป็นอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าก็เลยบอกไม่เอาดีกว่า
เออ
สองคนใครใครแรดกว่ากัน
ใช่ อุ๊ย
โยล่าสุดจบ
มึงมึงมึงสองคนนี้ค่ะ
ใช่ แล้วเป็นสองคนยัง
<laughs>
จบเราปะ
ฉันว่าผู้ชมรู้เลยผู้ชมตอบได้เลยถ้าเป็นแฟนคลับคุณเก้งคือรู้เลยว่าเหี้ยนี่
จริงเหรอ
หรอ
<laughs> เออ
ชอบอ่อยอย่างเงี้ยเหรอ
แต่ดูจาก character เหมือนจะเป็นคนเป็นคนนี้เหมือนเหมือน
ไม่คือหนูอะหนู
เออ
character
อะหนูเป็นคน
อันนี้อันนี้ดูเรียบร้อยแต่ก็กูไม่รู้
พูดเยอะพูดเยอะไปก่อนพูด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 
พูดเยอะใช่ใช่หนูเป็นอารมณ์คนที่แบบว่าถ้าเพื่อน
เออ
happy อะกูก็มีความสุขแล้วอะไรอะเออ feel นั้น feel นั้น
เออจริงๆชีเป็นอย่างนั้นจริงๆชีเป็นแบบว่าคืนนี้กูไม่มีผัวไม่เป็นไรกูไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเพื่อน happy คือ joy ขอแค่แบบว่าหารักแท้ให้เพื่อนคนนี้ยังไงคืนนี้มึงต้องได้แล้วก็ไปเดินหาให้
เออ
จริงเหรอ
อืมเป็น feel นั้นเลย
แล้วนี่เป็นเหมือนกับตัวป๊อปของของคณะวารสารป่ะ
ฮอตเหรอ
เป็นเป็นตัวฮามากกว่า
เออเป็นตัวเป็นตัวฮาเป็นตัวโชว์
<laughs> อะไรอย่างนั้น
คือเป็นเพื่อนบุญรอดด้วย
ใช
เป็นเพื่อนบุญรอดด้ว่ยเป็นสายโชว์เหมือน
โชว์ด้วยกัน
โชว์
กัน
เลยโชว์
ด้วยกัน
อืม feel นั้น
เดียวกัน
อ่ะแล้วแฟนคนล่าสุดที่ว่า hurt มากๆคือแล้วคนก่อนๆเคย hurt ไหม
เออที่ข่มขืนมาก
หุยมันนานแล้วว่าโอโสดมาสี่ปีแล้วล่าสุดก็คือเหมือนเราอะกำลังคุยกับคนหนึ่งอยู่เหมือนกำลังจะได้คบกันแล้ว คุยกันได้ประมาณเดือนหนึ่งเดือนกว่าแต่ว่าเออเราก็มาฟาเอาว่าจริงๆแล้วว่าเขาอะคุยกับอีกคนนึงเหมือนกันโดยที่เราอะไม่รู้เลยแล้วเขาก็พาเราไปเปิดตัวกับเพื่อนเขาพี่ชายเขาที่เป็นแบบแก๊งชายแท้เลยอะคือนางเมามากอะเนาะเราก็เลยเอานิ้วนางอะแบบว่า
มากดมือถือ
โทรศัพท์แล้วก็มาดูอะไรอย่างเงี้ยแบบเออแล้วก็เห็นทุกอย่างเลยอีดอกรูปที่ส่งมาหาเราก็คือรูปที่ส่งไปหาเขา
อีกคนหนึ่ง
เหมือนกันเป๊ะคือแล้วตอนตอนที่เคลียร์กันอ่ะเออโอก็บอกว่าเออจริงๆเนี่ยแบบรู้สึกแบบเครียดมากเลยรู้สึกเราแบบคิดถึงเธอไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย นางหัวเราะ นางหัวเราะนางก็บอกเออเป็นเหมือนกันเลยแต่ว่าเราเป็นแบบเนี้ยกับกับคนนู้น เฮียปะเราอ่ะร้อนรน
เราอินไงไอ้เฮียนี่แต่ไอ้เฮียเนี่ยไปอินกับไอ้นู่น
เออเราร้อนรนกับอีเฮียนี่มา ไอเออแล้วเราก็เลยแบบเอ้าแล้วถ้าเกิดว่าความรู้สึกมึงชัดขนาดนั้นว่ามึงชอบอีเฮียนู่นอ่ะทำไมมึงไม่ไปคุยกับอีนู่นมึงจะเอากูมาอยู่ตรงนี้ทำไมก็คืออีเฮียนู่นมีแฟนอยู่แล้ว
อ่า เออ อ๋อโอเคก็ไอ้นี่ก็ไม่รู้จะไปไหนก็เอาเอาไอ้นี่มาเก็บไว้
ใช่ใช่แล้วพอเราฟาวเอาได้พอเรารู้ปุ๊บก็คืออ่ะก็แล้วแต่เธอเธออยากเลิกก็เลิกอะไรเงี้ย
เวลาเหงาเหงา แล้วเธอล่ะก่อนก่อนอันนี้คบมีแฟนที่คบนานๆไหมคนคนนี้คบคบกี่ปี
คนเนี้ยคบนานสุด
กี่ปีแล้วครับ
จะสี่ปีแล้วค่ะจะสี่
จะสี่ปีแล้วเหรอ
ก็คือช่วงเวลาที่หนูเลิกอ่ะคือช่วงเวลาที่นางอ่ะได้แฟนพอดี
เอ้ยสี่ปีแล้วล่ะสี่ปีแล้วล่ะเออ เออ
ได้แฟนพอดีเลย
เลย
เป็นความรักที่ดี
แล้วแม่เข้ากับแม่ได้ไหม
ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่เออแต่
อ๋อเหรอ
แต่แม่รู้
ว่าแต่ว่าแม่อะโอเคตั้งแต่แฟนคนแรกแล้วหมายหมายถึงการที่เกย์มันมีแฟนอะมันก็ไม่ได้แย่นะเออเพราะว่าแต่ก่อนอะเขาจะเชื่อว่าการที่เกย์มีแฟนอะแล้วเราแล้วเราเด็กด้วยอะไรเงี้ยก็คือเหมือนแบบเขามาเพื่อทำให้เราอะโดนตุ๋ยตูดแล้วตุ๋ยก็จะบานกลับบ้าน
ไม่ได้เสียหายอะไร
ตุย
แค่นั้น
อ๋อ
อัด
นั่นก็
สิ่ง
ถั่วดำอะไรอย่างเงี้ย
ความเชื่อเออความเชื่อ
เออโคตร
เอออย่างนั้นอ่ะ
ของเขา
เก่าเลยเชีย
ความเชื่อของเขามีแค่นั้นว่าเราอ่ะจะต้องโดนแบบเหมือนในหนังสือพิมพ์ว่าแบบเด็กชายตุ๋ยโดนอะไร
อะไรวะ
อ่
อย่างเงี้ยนึกออกปะ
เหมือนแม่
า
feeling อย่าง
อ๋อ
ฉันเหมือนแม่ฉันคือแม่หนูก็ชอบคิดว่าความรักแบบเกย์อ่ะเราเขาก็จะมาหลอกเงินเราพอเงินเราหมดเขาก็จะไปอะไรแบบเนี้ย
นั้นเออ มันไม่มีจริง
อะไรมันเป็นแบบจุด ที่เราจะหากับแฟนคนใหม่
สำหรับโออ่ะคือตั้งแต่
เออ
hurt กับคนที่เมื่อกี้เล่าไปอ่ะก็คือรู้สึกว่าคือเราอ่ะมอบเสียงหัวเราะให้คนดูนะแต่ว่าถ้าเราเองยังไม่มีความสุขอ่ะมันก็จะออกมาได้ไม่เต็มที่ก็เลยคุยกันเลยบอกว่าเออเนี่ยถ้าเกิดว่าคนต่อไปที่จะเข้ามาในชีวิตกูอ่ะก็คงจะต้องแบบทำให้สุขภาพจิตเราต้องดีมากแบบเรามีความสุขมากเพราะว่าไม่งั้นอ่ะเราอยู่อย่างเงี้ยเราก็ happy กว่า เออแต่ว่าถ้าเกิดว่า you เข้ามาปุ๊บแล้ว you มาทำให้เรา happy กว่าเดิมอย่างเงี้ยก็คือจะเลือกคนนั้น
ก็ดี
อืม
อืมเพราะว่าพอ happy ปุ๊บก็คือสองคนจับมือกันแตกแตนหัวเราะกว่าเดิมคนดูตลกกว่า
เออ
แปลว่าเราก็เป็นคนอินความรักเหมือนกันเนาะ
เดิมอีก อินมาก
อินมากชีอิน
ใช่ไหม
อินมากคือเล่นคือล้านพัด
มาก ซึ่งชีอ่ะควรเป็นลูกบ้านฉันด้วยซ้ำเพราะชีละครเวทีเหมือนกัน
<laughs> ใช่
คือ
อีดอกว่าคือ
ถ้า
part ล้านก็ล้านเลยมึงกี่คนมาสับ
เออใช่
สับแต่ part พอรักปุ๊บก็คือหยุดเลยแบบเหมือนกด stop เลย
เราอ่ะเราเราเป็นรักเอยป่ะ
ค่ะ เธอเป็นรักเอยส่วนใหญ่เวลาเวลาที่คุยกับใครเราก็จะคุยคุยด้วยแบบความชอบความความเต็มที่กับเขาไปเลยเวลาที่เรามีเซ็กกับเขาเราจะทำให้เต็มที่ให้เรารู้สึกให้เขารู้สึกว่าเรารักเขาตั้งแต่ครั้งแรก
การมี
เราจะ
การมีเซ็กให้เขาเต็มที่แปลว่าอะไรช่วยแตกเนื้อความตรงนี้ออกหน่อย
ทำให้
คือชีใช้ท่าไม้ตายเลยวันแรกปุ๊บชีใช้ใช้ท่าไม้ตายให้ผู้ชายติดเลย
ทำทุกอย่าง
แล้วมึงรู้ได้ไงว่าท่าไม้ตายกูคืออะไรอ่ะไอ้เนาะ
คือวิ่งวิ่ง
คือเราก็แค่
ละเอียดละเอียด
มันมันอยู่ใน inner อ่ะมันอยู่ใน
อ่า
inner ว่าแบบมันมากกว่าแค่เซ็กที่นัดเจอกันอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ admire เขาในสิ่งต่างๆใน
อืม
มีความเขิน
ท่วงท่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ skinship นู่นนั่นนี่
มีความเขินเนาะ
เออในใน
appreciate กับทุกๆทุกๆส่วนทุกๆท่า
ในทุกๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยเออแบบเออมันก็เป็นเทคนิคละกันเนาะแบบว่าถ้าใครถ้าใครกำลังชอบใครอยู่แล้วแบบจะต้องมีเซ็กกับเขาก็พยายามทำให้เขารู้สึกว่าเรารักเขาให้ได้
ตั้งแต่ครั้งแรก ตั้งแต่ครั้งแรก
แล้วถ้าเกิดเขางัดเยี่ยวมาให้กินเลยก็ต้องกินเลยเหรอ
แล้วมึงต้องชมเยี่ยวเขาด้วยนะ
ไอโยมึงเคยปะ
ผลตรวจ ฮะ
โดนเยี่ยวใส่ ไอ้ดีอย่างเงี้ยถ้าชายแค่เคยแล้วโอเคต่อเล่าเล่าเลย
อืม
เคยคือกูนะ
สุดๆโยม
ดูความก่อนได้ป่ะ
โยมเคยทุกอย่างบนโลกนี้
คือแฟนคนแรกกูให้ใส่ถุงยางตลอด
มึงให้เขาหรือ
อืม
อันนี้อันนี้คือขอขึ้นสิบแปดบวกไว้นิดนึงอันเนี้ยจะเป็น
เขาให้มึง
bad influence ให้กูนิดนึงละจะเริ่มแบบพาเซ็กซ์กูไปแบบไปอีกขั้นหนึ่งที่เป็นขั้นกว่าแบบแปลกๆขอฉี่ใส่หน่อยได้ไหมผู้ชายถามนี่
อืม คำถามหนูคือฉี่ใส่ตรงไหนวะ อย่าบอกนะว่าฉี่ใส่ตูด
แต่
หน้า
พี่โย
ไม่ ไม่
เสียบเสียบเสียบเสร็จแล้วฉี่เลยเหรอเชี่ย
เพราะเห็น
มึง
โหดมาก
อีดอกเติมน้ำมันนะ
กูเคย
เติมน้ำมัน
เสร็จอีดอกพี่โยเสร็จปุ๊บพี่โยไปเลยกับพื้น
วืดเลย
คือว่ามอไซค์
ไอ้เหี้ย
คอนโดกูมันจะมีมันจะมีอาบน้ำตรง outdoor shower อยู่แล้วใช่ไหม
ระเบียง เข้าใจจำได้
ซึ่งที่มันกว้างมันก็สามารถที่จะแบบว่าเอาเราก็นั่ง
เออคุกเข่าตรงนั้น
นั่งแบบคุกเข่าอะไรได้แล้วอีเหี้ยมันเหมือนมันปลุกความแบบความโสมมในตัวยังไงก็ไม่รู้อะ
ปลุกปลุกมึง
ความ dark ความ dark ความ dark
แต่อัน
ใส่ใส่ที่ไหนบอกบอกได้ไหม
ใส่ใส่ที่ตัวก็แบบเออ
ตัวไม่ได้ใส่หน้า
ไม่ได้ใส่หน้า
เป็นกูกูใส่หน้ามึงแน่นอนไอ้สัตว์
เยี่ยวใส่หน้ากูเหรอหรือว่ากูเยี่ยวใส่หน้ามึง
แน่นอนไอ้สัตว์โยมมึงโดนแน่นอนมึงเจอกูยัดตาแน่นอน
อย่าอย่าเพิ่ง
มึงกูยิงเข้าตาแน่นอนไอ้สัตว์
อย่าเพิ่งเถียงกัน อีดอกอย่าเพิ่งเถียงกันกูขอละ
เทปนี้แม่งแบบบวกสุดๆ
โอ้ถ้าพวกสีเยี่ยวใส่กันตอนนี้พวกกูนั่งดูอีกแล้ว
ใช่แล้วก็เอิงเยี่ยวใส่หน้าพวกกูแล้วแหละ
แล้ว
แต่ถ้าเขาเติมเติมน้ำมันให้มึงโอเค
เป็นสัตว์ที่เหี้ยมาก
การเติมน้ำมันอ่ะมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ทำง่ายนะมึงเคยเยี่ยวตอนแข็งไหม มันยาก
ตอน
ย
นะ
เช้าค่ะ
าก
ทุกเช้าค่ะ
แรงเกินไปหน่อยด้วยแรงเกิน
แม่ทำไมมันเก่งขนาดเนี้ยปกติเราเป็นคนนั่งเยี่ยวเนาะคือ
ทุกเช้า
มันก็จะติดไหม
ยืนเยี่ยวแข็งไม่ได้กูต้องบิดแบบลงมาอย่างเงี้ย
กดลงกดลง
เพราะมันมันโด่ขึ้นอย่างเงี้ยเราเราต้องบิดองศามันลงมา
อีดอกตอนนี้กูกำลังคิดภาพของพี่ว่า เป็นตรงไหนวะ
ควยพี่เป็นยังไงวะ
โคตรเหรอโคตรเหรอ
สรุปพี่โยเปิดกางเกงออกมาอีดอกไม่ใช่
ใช่มึงมันเยี่ยวไม่ได้มันเยี่ยวยากมาก
โถโถฉี่ไหมสามสี่พัน
เคยถาม interior แล้ว
มันชนเหรอมันชนเหรอ
มันเลยเดี๋ยวมันจะไปโดนปุ่มปุ่มกดน้ำเอา
อ๋ออ๋อ โอ้โห
แสดงแสดงว่า
ไอสัตว์เอ้ย
แล้วทำไมไม่ติดสูงหน่อยวะ
โอ้ ยโย
เดี๋ยวมันมันจะไปกระแทกกำแพงแล้วเข้าหน้าตัวเอง
ไอ้เหี้ยเอ
อีดอก้ถ้ามันจะงานขนาดนั้นติดไว้บนเพดานเลยค่ะแล้วนั่ง
ย เหี้ยเอ้ยใหญ่เกินโย
ไม่เหรอ
แค่เยี่ยวธรรมดายังยากเลยเติมน้ำมันอ่ะมึงมันมันยาก
อ๋อโอเค
อ๋อโอเคเป็นเรื่องเติมน้ำมัน
เคยลองยัง
แล้วเคยมีไหมเคยมีประสบการณ์เซ็กส์แบบที่ที่มันแบบมันสิบแปดบวกมันเป็นมัน
แฟนมีแฟนตาซีไหมมีแฟนตาซีไหม
มีมีมีแฟนตาซีอ่ะ
แฟนตาซีสุด
เป็นประสบการณ์เมื่อประมาณน่าจะปีสี่ปีสามปีสี่ช่วงนั้นเป็นช่วงโสดค่ะก็เลยอยากจะไปเดินเล่นในห้องมืดแห่งหนึ่ง
อืม
ซาวน่าซาวน่า
ย่าน ย่านสาทร
ย่านสาทรซอย
รู้ชื่อเลย
ๆเบ เบบี้
เบบี
Baby something อะไรอย่างเงี้ยคือหนูว่าเป็นเป็นอารมณ์แบบไม่ได้จะมีเซ็กกันง่ายๆนะคือบางทีก็แค่ไปเดินเฉยๆไปเดินอ่อยๆให้
้
จับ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 อ่า
มันเช็คเรตติ้งเฉยๆอะไรเงี้ย
เออเออ
จับจับ
อืมแต่ว่าวันนั้นอ่ะแบบเจอฝรั่งคนหนึ่งที่แบบอันนี้เป็นฝรั่งคนแรกในชีวิตเลยมั้งก็เห็นเขาแล้วก็รู้สึกว่าอุ๊ย daddy ว่ะประมาณเลขสี่แล้วกล้ามเนื้อแบบ เป็น feel daddy หมีที่แบบเอ้ยอบอุ่นน่ารักน่ากอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วปกติเราไม่ได้คนที่แบบว่าจะจะจะอะไรอย่างนี้
อืมอืม
แต่ว่าวันเนี้ยอันเนี้ย
feel มันมาว่ะ
มันใช่แบบที่เราต้องการ เราก็เอาเลยค่ะก็เลยเหมือนแบบว่าเขาก็มองเราเราก็มองเขาเธอมองฉันฉันก็มองเธอตามองตาสายตาเราจ้องมองกัน
เออ สายตาเรากับสั่งมองกัน
ใช่ปะแล้วเราก็ดีลกันเข้าไปในห้องที่มืดกว่า ก็เป็นห้องเลยก็เป็นห้องห้องห้อง
ก็คือเขามีห้องเพื่อที่ให้การนี้อยู่แล้วค่ะ
ให้ work อยู่แล้วอะไร
โอเค
อืม
ฮะเออเราก็เข้าไป เริ่มต้นความสัมพันธ์กันเนาะแบบ
อืมอืมแล้ว
ปากจูบ
เออ
ลมจูบ
ปากเราเริ่ม
skinship เออเราลม
ปาก
ต่างๆอ๋อแล้วเราก็เริ่มมีการสอดใส่กันเขาก็เอาเอ่อที่เราเรียกกันสั้นๆง่าย ๆ ว่า <laughs> เข้ามาในหอยแครงของเรา
ใช
ใช่แล้วเขาก็ทำทำการขย่มโยกบรรเลงเพลงรักไป
่
เขาก็เริ่มแสดงบางอย่างความ
อืม
dark ของเขาความแฟนตาซีของเขา
อืม
คือ
คือ
โดยการที่เขาถามเราว่าประมาณว่า have you try เอ่อ sadism something อะไรประมาณเนี้ยฮะเราก็บอกว่า
อ่าฮะ
I never tried it but I would love to เราก็
เรียบร้อย
เราก็แบวใจ
โคตรกะ โคตรกะหรี่เลยอี
เราก็แบวใจ
เรียบร้
ดอก
อย
ซึ่งเราก็ไม่ได้รู้หรอกว่าอี
เออ
sadism ของเขาหมายถึงอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ว่าจะแรงขนาดไหน
อ่าฮะเออ
เออนางตบนางเราปับ
แรงปะ
เราหน้าหันเรานอนอยู่ใช่ป่ะแล้วเขาก็มองเราเราก็มองเขาหันกลับไปมองเขาว่า yes daddy
ไอ้เหี้ยนึกว่าจะโกรธ
เรา
อีดอก
ไม่ตายตบ
เราเราก็เล่นด้วยเราก็ yes daddy เสร็จปุ๊บมันตบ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 จนหนูว่า
เอา
แล้วหนูก็ enough แล้วน้ำตาหนูไหลออกมาแบบไม่ไหวแล้ว I'm gonna come แบบตอนแหลว่ากูจะเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบตอนแหลไปเลยว่ากูจะเสร็จแล้วแต่ใจใจกู
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วแล้วกู
กรามกูจะเบี้ยวอะไรเหี้ย
กูจะร้องไห้แล้วเพราะมันตบมัน
Yes daddy
ออกมาแล้วก็มาเล่าให้เพื่อนฟังมึง
กูโดนซ้อมมา
กูผิดไปแล้ว
กูไม่น่าซ่าเลย
กูไม่น่าไป
เชื่อมันแฟนตาซีดีนะเว้ย
มีอะไรมันเป็นเป็นแฟนตาซ
มันแฟนตาซีสุดๆสวัสดิที่
ลองไปีเดี๋ยวเดี๋ยวกูพาไป
อืม
อุ้ยแต่มันปิดไปแล้วเนาะ
อืมปะ
อยาก
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร เบบี้
เป็น
อ่ะแล้วเดี๋ยวแล้วอีกเรื่องที่ไม่เคยเล่าที่ไหน
อีกอีกเรื่องเนี่ยเป็นเป็นเซ็กตอนอยู่มหาลัย เป็นเซ็กกับคนคนหนึ่งที่แบบว่าก็ค่อนข้างฮอตมาที่เธอรู้จักใช่ทุกอย่างมันดูดีมากเขาเป็นคนที่ดูภูมิฐานการงานดีแล้วก็เออหุ่นดีอะไรต่างๆเออเราเคยมี
อ๋อที่ฉันรู้ที่ฉันรู้จักใช่ป่ะอ่าโอเค อืม
oral กันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยทาง
อืม
เป็นแฟนเหรอ
ปากใช่ป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่แฟนมันแบบแค่ one night stand
นัดนะ
flirt flirt
มีครั้งเนี้ยที่ได้มีเซ็กกัน แล้วความแฟนตาซีของเขาก็คือว่าปกติคนมีเซ็กกันอะมันก็เราก็จะอยากอยากจะบิวอารมณ์อย่างที่หนูบอกว่าเวลาหนูมีเซ็กกับใครหนูจะทำให้เขารู้สึก
อืม
รักรัก
รักเต็ม
เออ
รู้สึกว่าอีนี่รักเราอะไรอย่างเงี้ยเออ
ที่
เออ
พอเขาบรรเลงเพลงรักของเขาอะเราก็จะเป็น feel แบบ ใช่ไหมอีนี่มันก็จับมือหนูดึงลงแล้วมันก็เงียบ
จริงเหรอ
มันมันมันแล้วเขาก็ทำบรรเลงเพลงรักต่อไปบรรเลงเพลงรักสักพักแล้วก็ เงียบ
เฮีย
นิ่ง
ขี้สั่ง
อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วแล้วมันก็ทำทำอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วมันก็จะวนไปวนมาอย่างเงี้ยหลายครั้งแล้วก็มีมีศัพท์ว่านิ่งด้วยเหมือนแบบนิ่ง
เงียบ อืม
แต่
แบบไม่ต้องมากอดเลยแบบนิ่ง
อยากให้เหมือนอยากให้มึงเหมือนเป็นตุ๊กตายางที่สุดอะ feel นี้
เงียบ เอออะไรอย่างนั้นน่ะ
feel นี้
แต่ไม่ได้โกรธ
ตัวเขาไม่ได้โกรธแต่แต่มันคงเป็นอารมณ์ดิบของเขาใน
อ๋อ
เป็น
อ่า
เป็นวายของเขาเนาะวาย moment ของเขาเนาะ
เวลาเวลาแบบเวลามันมีเซ็กส์มันจะชอบมีความแบบแปลกๆออกมาในเรื่องเซ็กส์ไง
เออ
อืม
อะไรประมาณนั้น
มึงยังร้องเป็นเป็นแมวเลยไม่ใช่เหรอมึงเมี้ยวไม่ใช่เหรอ
ไปเรื่อยกูลองเป็นเป็ดไอ้สัส ควย
แกวกแกวก
แปล
เย็ดก็แกวก
กาบอกกับกาบอก โอ้ว่ะมีแฟนตาซีไหมครับ
แฟนตาซีของโอคือเนี่ยเป็นคนแบบนัดกันเหมือนกัน
อืม
ตอนนี้ชีเป็น actor ละหุ่นดีเชียเออคือหนูอ่ะก็มาหนูก็แบบเอออยากจะทำให้ mood มันดีเพราะเราได้กับคนนี้หลายรอบแล้วอะไรเงี้ยเราก็อ่ะจุดเทียนที่ห้องแต่คราวนี้ว่าเราอ่ะลืมว่าเตียงเราอ่ะมันเป็นเตียงแบบเตี้ยๆใช่ป่ะคะเตียงแบบติดผนังเตี้ยๆเลยแล้วก็ไอหัวเตียงอ่ะมันก็จะอยู่ระนาบเดียวกันกับเตียงเราอ่ะก็นอนกันหนูก็นอนในท่านี้มิชชันนารีแล้วคือเวลาเรานอนอ่ะเราก็จะมองไม่เห็นเทียนหรอกเออผู้ชายอ่ะก็ค่อมมาอยู่แล้วก็ บึกบัก อันนู้นนี่นั่นเสร็จปุ๊บหนูก็มองหน้าชีอ๋อฟินฟินสักพักนึงแสงที่อยู่บนหน้าเขาอะ มันก็พูบขึ้นมา แล้วผู้ชายแบบเฮ้ยแบบตะโกนขึ้นมาอีปอกหมอนหนูอะมันไปโดนอีอีเทียนแล้วก็ไหม้ไฟไหม้ขึ้นมาอีดอกอันนี้ก็
ไม่ โดนเทียน
ว้าย จากกูแบบแอปบอยมาแบบลุกขึ้นมาแบบทำไงดีทำไงดีอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นคือยังแข่งกันอยู่ทั้งคู่เสร็จทีก็เลยแบบเอา
เอาน้ำสาด
ก็เลยใส่
เออ อะไรอยู่จากว่าใส่
ใส่
เลยเยี่ยวเยี่ยวใส่ซะหน่อย
เอา เอา จากการแตกรถใส่มือให้มันดับ แล้วเสร็จปุ๊บพอลุกขึ้นมาเสร็จอีผู้ชายก็น่ารักก็หยิบหมอนมาตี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 เอออย่างเงี้ย
ตีตีตีไฟ
ตี
ตีเรา
มาตีมาตีกูแล้วไฟไหม้ต่อ
ตีมึง ตี มึงจะจุดเทียนทำไม
จุดเทียนนะพี่อะไร
เนี่ยแหละอย่าเล่นกับไฟ
อย่ามาเล่นกับไฟ
พอไฟจะไหม้หมด
ขอกี้ เสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยก็ค่อยนัวกันต่อ
อืม
เออสุดท้าย
ยังยังต่อได้
ยังต่อได้ ก็ต่อ แล้วแบบนึกออกปะว่าความความขี้เทียนอ่ะความเทียนมันก็เลอะเต็มกำแพงไปหมดเลยเงี้ยอีดอกพออาบน้ำเสร็จเรียบร้อยเสร็จมาช่วยกันขูด
ขูดขูดเทียนออกจากกำแพง
เก็บเก็บห้องเก็บห้อง
เออ
เก็บห้อง
แล้วน้องๆครับฝากผลงานหน่อย
ไม่มีเลยค่ะ
เอา
ไม่พวกเราก็มีช่อง YouTube ของเรานะคะชื่อช่องคุณเก้งนะคะแล้วก็เออช่องทางอื่นก็คุณเก้งเหมือนกันเนาะเอ่อไอ
ค่ะ ใช่
จี TikTok Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถไป follow กัน
แล้วทำไมถึงต้องชื่อช่องคุณเก้งฮะ
เพราะอะไรวะลืมเอา
เอาลืมลืมจริงเหรอโอ้คิดอีกช่องหนึ่งเป็นชื่อช่องอะไรสักอย่างที่เป็นเกี่ยวกับแบบว่าเหมือนเป็นคำสบถอะค่ะอย่างเช่นแบบแรงมากอะไรอย่างเงี้ยก็เออเป็นเป็นเป็นชื่อช่องนี้มาแล้วชีอะก็คือผุดขึ้นมาว่ามึงหรือว่าจะเป็นแบบว่าเราเป็นเก้งกวางอะไรอย่างเงี้ยก็แบบใช้คำว่าเก้งแล้วกันแต่ว่าให้มันดูตอแหลหน่อยเป็น
เออ
feel แบบคุณเก้งอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปไหนก็จะคุณเก้งอีคุณเก้งมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกวันนี้เวลาคนไปไหนก็อุ๊ยอีคุณเก้งอะไรอย่างเงี้ย
คุณเก้ คุณเก้เออนั่นแหละ
โอเ
ค่ะ
ค่ะ
ค
ประมาณนั้น
โอเคฝากไปด้วยนะครับ
ครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะน้องๆทั้งคู่ครับขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นเรื่องของน้องเราได้แบบไม่ได้เรื่องหนู เป็นเรื่องของรุ่น
เล่าไปเล่ามาอีดอกแทนเลยว่ากู
เหมือนแบบว่าเขาก็มีงานกลุ่มกันแต่ว่าเขาเป็นแบบสายผมยาวอะไรเงี้ยเออก็คือมีผมยาวสองคนผมสั้นหนึ่งคนคนหนึ่งป้อนนมข้างหนึ่งอีกคนป้อนนมอีกข้างหนึ่งอีผู้ชายก็อยู่ตรงนี้ใช่ปะเสร็จอีผมสั้นนั่ง
โอเค
นั่งผู้ชายนั่ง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 อยู่อีผมยาวกำลังยืนป้อนนมอยู่จะคุกเข่าลงมาเราจะให้เพื่อนที่นั่งอยู่ลุกออกไป พอยืน ลุกออกไป อีผมยาวเอามือไปจับ แล้วเจอขี้ มึงขี้แตก
ตกลงเป็นขี้ขี้ของไอ้ผมสั้น
ขี้ของเพื่อน
ขี้ของไอ้ผมสั้น